จริง ไปพบกันช่วงหน้าเลยครับ
สุดยอดแห่งนวัตกรรมความงามผสมผสานไข่มุกแท้จากประเทศออสเตรเลีย บาร์โคนี่แก้ไขปัญหาได้เพียง เจ็ด วัน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เรื่องจริงที่พิสูจน์แล้ว ทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำรูขุมขนกว้างบนใบหน้า พิชิตทุกปัญหาได้เพียง เจ็ด วัน กับ หกสิบ ยังแจ๋วคุณเจนจิราย้อนสู่วัยสาวได้เพียง เจ็ด วัน คุณแนนพิชิตสิวได้อย่างหมดจดจนหน้าสวยใสเด้งขึ้นมาภายใน เจ็ด วัน คุณอุ้มรั้วของชาติเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ดูดีขึ้นไม่น่าเชื่อได้เพียง เจ็ด วัน คุณรัฐอายุมากกว่า สี่สิบ ปี ผิวหน้าสวยใสเด้งภายใน เจ็ด วัน และรูปร่างที่เปลี่ยนไปภายใน สาม เดือนครึ่งเท่านั้น คุณหญิงคุณแม่หลังคลอดแก้ไขปัญหาฝ้ากระได้เพียง เจ็ด วัน และน้ำหนักลดลงถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมภายใน สอง เดือนเท่านั้น คุณเอ็มขจัดปัญหาสิวริ้วรอยจุดด่างดำได้เพียง เจ็ด วัน คุณชิพวรรณกระชากวัยสาวสวยใสเด้งทันใจได้เพียง เจ็ด วัน คุณกบเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อได้เพียง เจ็ด วัน คุณจุธารัตน์สู้ฝ้าท้าความสวยใสไร้สิวและริ้วรอยภายใน เจ็ด วัน บาร์โคนี่เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ การันตีผล ดีจริงพิสูจน์ได้กับเซ็ตสวยครบสูตร สาม ขั้นตอน กับการดูแลผิวให้เด้งขาวใสภายใน เจ็ด วัน กับขั้นตอนที่ หนึ่ง เจลล้างหน้าไข่มุกผสมมะเขือเทศ จากประเทศออสเตรเลีย ทำความสะอาดได้หมดจด พร้อมปรับผิวหน้าให้สมดุล ไม่แห้งและไม่มัน รวมไปถึงเพิ่มความชุ่มชื้น ให้ผิวขาวนวลเนียนกระจ่างใส เพียงครั้งแรกที่สัมผัส ขั้นตอนที่ สอง ครีมบำรุงผิวหน้าเด้ง ใช้ได้ตั้งตอนเช้าและก่อนนอน แก้ไขดูแล บำรุง ฟื้นฟูในเวลาเดียวกัน ทั้งปัญหาสิว ฝ้ากระ จุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ รวมถึงรูขุมขนกว้าง เห็นผลภายใน เจ็ด วัน ด้วยประสิทธิภาพของไข่มุกแท้จากประเทศออสเตรเลีย ขั้นตอนสุดท้ายปกป้องแสงแดดทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี กับซูเปอร์ซันครีมกันแดด หกสิบ เท่า ที่สามารถควบคุมความมันได้ทั้งวัน และซึมสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะ ให้เกิดความรำคาญ และไม่เกิดปัญหาหน้ามันหรืออาจเกิดสิวได้ สุดยอดความท้าทายกับศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา เพียง เจ็ด วันกับการการันตีของผู้ใช้จริงเห็นผลจริงทั่วประเทศ ปกติ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมเป็นสมาชิกบาร์โคนี่ฟรีตลอดชีพ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เรื่องจริงที่พิสูจน์แล้ว ดีจริง พิสูจน์ได้ โทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า การันตี
หาสโนไวท์อยู่หรือเปล่า พี่เนี่ยแหละสโนไวท์ดูชุดนี่สิ ของจริง ไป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 จริงๆนะ พี่คือสโนไวท์
ตัวปลอมชัวร์ดูดิฝ้าแดดเพียบเลย
ป้าเพียตาเพีย
สโนไวท์เป็นฝ้า
ช่วยลดปัญหาฝ้าแดดผิวหน้าหมองคล้ำ จุดด่างดำให้ดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาติ ต้อง Barcony Mole and Freckle Day and Night Cream ศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลากับ Barcony ดีจริงพิสูจน์ได้
ศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเก้าเก้า
โทรมาเลยนะคะ
อ่ะ โทรซะ
บาร์โคนี่ของเขาดีจริงๆ
barcony hiso
สวัสดีค่ะแหมขอสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงที่สองนะคะ เป็นช่วงของ Talk and Trip by ซูซานกับ
บาโคนี่ของเขาดีจริง
บาโคนี่ของก็ดีจริงๆ แหมพอพูดถึงบาโคนี่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะหลายๆท่านเนี่ยนะคะ
ๆฮะ
ก็คงเรียกว่านะคะ จะนึกถึง
บี เอส
บี เอส โลโก้แบรนด์แบรนด์นี่
อ๋อครับ ครับมีความหมายนะฮะ
ที่เป็น บี เอส แบบนี้นะคะนี่นะคะเนี่ยเป็น
ครับ
B แล้วก็ S
S ครับ
อ่านะคะ แปลว่าบาโคนี่ไฮโซอ่า
อ๋อแล้วก็โลโก้ของเรานะครับถ้าสังเกตเนี่ยจะเป็นลายที่วิจิตรบรรจงมากสวยหรูมากจริงๆ
นะคะ ค่ะ อืม ถูกต้อง
นะครับเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเรานะครับ
เฉพาะใช่นะคะ ถามบอกว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่า อุ๊ย งั้นอย่างนี้เนี่ยเราไปเอาตัวอื่นได้ไหมเอาเป็นแบบว่า
ฮะ
คิว เอส
อืม
เอ เอส
ครับ
อ่า วี เอส อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เออ
มันก็คงไม่มีปัญหาค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดจะมาทำเป็นลวดลายอะไรที่มันมองเปรียบเสมือนที่มันใกล้เคียงกันอะ
ครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการลอกเลียนแบบ
อื
คือมันเป็นวัตถุประสงค์แต่สมมตินะคะว่าถ้าเป็น
ม ครับ
บี เอส เราคือเกี่ยวกับเครื่องสำอางใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือรู้เลยว่าเป็น บี เอส นี่เป็นบาโคนี่
บาโคนี่อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้เป็น วี เอส นะคะใกล้เคียงกันแต่เป็นลักษณะของโรงงาน
ครับ ครับ
โรงงานที่อาจจะทำเกี่ยวกับกระเป๋าหนังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนั้นก็ถือว่า
อ่า ผลิตภัณฑ์ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่าถือว่าเนี่ยมันคงไม่ไม่ได้มาทำให้เกิดการ
คัด ลอกเลียนแบบ
เอ่อเหมือนกับสับสนกับตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่านะคะลักษณะของการออกแบบมาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้เนี่ยมองให้มันแบบเรียกว่าสับสนน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ให้มันสับสนแล้วแบบว่าลักษณะเหมือนเหมือนขอยกตัวอย่างนะคะท่านผู้ชมเหมือนแบรนด์ดังๆอ่ะอย่างเช่นกระเป๋าอ่ะหลุยอ่ะ
ฮะ อืม ครับอ่า
หลายๆคนต้องยอมรับนะหลุยกุชชี่ชาแนล
ครับ อ่า
นะก็คือเป็นแบรนด์ที่ ดังทั่วโลกอะ
ทุกคนต่างให้การยอมรับนะครับ
ยอมรับนะแล้วก็ยอมรับถึงดีไซน์ของกระเป๋าถึงคุณภาพของกระเป๋า
คุณภาพใช่เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่ามีคนมา
อ่า
เขาเรียกว่าเอาของเราไปเป็นต้นแบบเนี่ย
ฮะ อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยนะ barcony เนี่ยมีชื่อจริง ๆ
ก็อย่างที่บอก
ผลิตภัณฑ์เราดีจริง ๆ
อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม <laughs> แหมเราก็แปลกนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เราต้องคิดเป็นสองแง่สองง่ามท่านผู้ชมยังเห็นเราประชาสัมพันธ์นะคะที่ห้าบุคคลอันตราย
<laughs> ครับ
ก็คือว่าเขาเคยเป็นพนักงานของเราใช่ไหมคะแล้วเขาก็เรียกว่าอาจจะคิดสั้นๆ
ครับ อืม
นะคะเหมือนกับมองว่าอุ้ยมันคงง่ายนะคะก็
ครับ
ด้วยที่อยู่ฝ่ายฝ่ายบริการลูกค้าก็เลยจะมีรายชื่อลูกค้า
ครับ ครับ
งั้นก็เอารายชื่อลูกค้าเนี่ยก็คือแบบไปหาผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้
อืม
แล้วก็ไปแอบอ้างนะคะหรือถ้าไม่แอบอ้างก็อาจจะบอกว่าโอ้นี่มันดีกว่ามันอะไรก็คือเหมือนกับคิดว่าทุกอย่างมันมันดีมันมันง่ายไง
ครับ อืมๆ ครับ ใช่
คิดว่ามันง่ายแต่จริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์อย่างที่เราบอกนะมันมีเป็นล้านล้านผลิตภัณฑ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะง่ายที่สุดเนี่ยนะคะเราเนี่ยอาจจะมองแค่ว่ามันแค่แบบอุ๊ยมีรายชื่อแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์อะไรไปขายก็ได้แต่อย่าลืมนะคะว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกเองค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยมันดีจริงหรือไม่เต็มที่เนี่ย
ครับ อืม ครับ อ๋อ
คนที่ซื้อเนี่ยก็จะถูกหลอกได้แค่ครั้งเดียว
ใช่ เพราะว่าใช้แล้วไม่เห็นผลไงครับ
อ่านะคะ อ่า
ใช้แล้วมันไม่ดีจริงนะครับ
ถูกต้อง
ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีสำหรับผิวของเขานะครับ
อ่าเหมือนอย่างที่ซูซานยกตัวอย่างเนี่ยห้าบุคคลเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออแปลว่าบาร์โคนี่มันต้องดีจริงๆมีคนยอมรับมากจริงๆนะคะถึงกล้าที่จะเอาขาข้างนึงเนี่ยแหย่เข้าไปในตารางอะนะแหย่เข้าไปในสิ่งที่เรียกว่ามันผิดกฎหมายอะ
ดีครับ ครับ อ๋อ ใช่มีความเสี่ยงนะครับที่จะโดนโดนแจ้งความจับนะครับในฐานะที่เป็นผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับนี่เรียกว่าถ้าของไม่ดีนะคุณซาน
เออมีความเสี่ยงกับตัวเองอะ เออ เออ อ่า
ไม่มีใครก๊อปครับ
นั่นน่ะสิคือก๊อป
ของไม่ดี
ตั้งเองดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าของไม่ดีเนี่ยเราจะไปก๊อปเขาทำไมใช่ไหมอ่า
<laughs> ใช่ไม่มีใครลอกเลียนแบบ เพราะว่าก๊อปไปก็ขายไม่ได้
อ่า
เพราะว่าของมันไม่ดี
อืม
ไม่มีชื่อเสียงนะครับ อันนี้
อ๋อ
อันนี้ต้องเป็น เขาเรียกว่าเป็นผลดีแล้วกันแต่ว่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมาประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะหลายๆท่านเนี่ยก็คงเห็นว่าบาร์โคนี่นี่นะคะเรียกว่ากำลังเติบโตนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะนอกจากที่เรามีการประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทุกวันเป็นรายการสดเนี่ยนะคะมานั่งเมาส์กันเรื่องความสวยความงามกันเนี่ยนะคะขอแสดงความคิดเห็นจากผู้ที่ใช้จริงเห็นผลจริงมาเยอะแยะแตกต่างต่างจังหวัดความคิดหรือว่าผลลัพธ์นะคะปัญหาเนี่ยแตกต่างกันทุกวันแต่นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพอเราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะก็อาจจะมีนะคะเรียกว่าพนักงานที่เคยอยู่กับเรานะคะอย่างเช่นห้าบุคคลอันตรายที่เราประชาสัมพันธ์อันนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนเกี่ยวกับในเรื่องของการ
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ทำผิด ทำผิดกฎเกณฑ์แล้วกัน
ครับ
นะคะในเรื่องของการทำงานนะ
ใช่
แล้วก็ ยังมีนะคะอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพิธีกรของเราที่อาจจะจบกันไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราก็เรียกว่านะคะตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยใช้วิจารณญาณ
ครับ ครับ
นะคะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะบริษัทเนี่ยนะคะเราทำงานคนเดียวไม่ได้
อืม
เราจะต้องมีพนักงานนะคะเพื่อที่จะเข้ามาเนี่ย
ครับ
support นะคะแต่เมื่อพนักงานนะคะเรียกว่าอาจจะคิดไม่ซื่อหรือคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะห้าม
ใช่ ครับ ความคิดนะ
ความคิดอะหรือว่า หรือว่าอาจจะบอกคุณอย่าทำไม่ดีนะ
ครับ
มันมันไม่ได้อะค่ะท่านผู้ชมคือคนเราเกิดมาเนี่ยความคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะ บางคนทำงานจนตายเนี่ยฉันก็ไม่ยอมโกงใคร
อืม
อ่านะคะอยู่อยู่ยืนอยู่ของ
ด้วยความสามารถนะ
ของความซื่อสัตย์ความสามารถของตัวเองแต่บางคนไม่ฉันขอให้ฉันเนี่ย
ครับ
ทำอะไรก็ได้จะผิดกฎหมายจะทำอะไรก็ได้ขอให้ฉันเนี่ยได้ในสิ่งที่ฉันต้องการก็คือได้ผลประโยชน์
ได้ผลประโยชน์ อืม โอ้โฮ อันนี้น่ากลัวนะครับ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะเพราะอย่างตอนนี้พิธีกรของเราก็เยอะนะ
ครับ
ผ่านมาตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่อะไรอย่างเงี้ย
เยอะเลยใช่ไหมครับ?
เยอะนะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าอย่างที่เราบอกอะค่ะว่าเราไม่สามารถที่จะมีขอบเขตหรือเป็นการ
ครับ
ไปกั้นเกี่ยวกับในเรื่องของจรรยาบรรณหรือความคิดได้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะคะในการรับฟังรับชมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะเกิดความสับสน
ครับ
เอ้ยอันนี้ใช่ไหมเหมือนอย่างที่ห้าบุคคลเคยเอาของเราไปแอบอ้างนะคะว่าอ๋อมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันแบบ
อืม ใช่ๆ เหมือน barcony เลยนะครับ
มันเหมือนกันนะแล้วก็มีการแบบว่าแยกตัวออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องบอกเลยว่า
อืม
เราไม่เคยแยกตัวนะคะแล้วเราก็ไม่เคยมีร่วมหุ้นอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นที่จะมีการแยกตัวออกนะคะไปเปิดอีกบริษัทหนึ่งบริษัทเล็กบริษัทน้อยถ้าเรามีตรงนั้นเนี่ยเราต้องประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
ครับ ครับ ไม่มี ใช่ครับ
อ่าเหมือนกับเรามีบูธนะคะ
อา
ไม่ว่าเราจะมีบูธมีข่าวสารต่างๆเรามาประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ชมหมดเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับบาโคนี่
ครับ ครับ
เราจะมาประชาสัมพันธ์ที่รายการนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะถ้าไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์จากเราเนี่ยแปลว่าไม่ใช่เรื่องจริง
อืมใช่แล้วครับ ครับ ใช่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม อ่าถูกต้อง
ในการรับฟังด้วยนะครับ
รับฟังด้วยนี่นะคะก็อันนี้ก็อย่าอยากจะขอฝากก็อย่างที่คุณกบพูดไงมันเหมือนเป็นมีดสองด้ามนะอ่าเหมือนคมสองคมนะคะคมแรกรู้สึกดีใจนะคะที่
ใช่ ครับ ครับ อาของ ครับ อามีคนมาก๊อบปี้ <chuckles>
มีหลายๆคนนี่อยากจะก๊อปปี้บาโคนี่แปลว่าบาโคนี่ทำให้หลายๆคนเชื่อมั่นนะคะแล้วก็เชื่อใจ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็เรียกว่าสามารถที่จะช่วยหลายๆคนเนี่ยให้เปลี่ยนไปอีกคนนะคะให้มั่นใจขึ้นจากคนที่ไม่มั่นใจกลายเป็นคนที่มั่นใจขึ้น
ครับ อืม
แล้วอีกมุมนึงนะคะมันก็อันนั้นคือดีใจรู้สึกว่าเออแปลว่าเขาอยากแปลว่าของเราดีจริงๆนะคะถึงมีคนอยากแต่อีกมุมนึงคือเราอะไม่อยากจะให้คนที่เรียกว่าเป็นผู้บริโภคอะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เรียกเหมือนกับเสีย เรียกว่าเสียเสียหน้าหรือว่าเสียผลประโยชน์เสียหน้านี่หมายถึงอาจจะหลวมตัว
ครับ คือ ใช่ มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มี
ไปใช้ผลิตภัณฑ์
อ่า เขาเรียกว่า
ที่ไม่ใช่ของบาโคนี่เอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ที่ไม่มีคุณภาพ
อ่าคืออย่างที่เราบอกนะคะว่าทุกคนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นบาโคนี่ก็เลยเชื่อมั่น
นะครับ อะฮะ ครับ
นะคะเพราะอาจจะชมมานานหรืออาจจะเพื่อนเคยใช้
อา ครับ
หรือว่าเพื่อนของเพื่อนใช้แล้วเอ๊ะแล้วมันได้ผลอ่าเราก็เลยอยากจะเห็นผลแล้วก็อยากจะใช้บ้างแต่พอไปใช้เอ๊ะ
อา ดีอา ครับ
โลโก้มันใกล้เคียงกัน
ครับ เอ๊ะ แต่มันไม่ใช่นี่ <chuckles>
เอ๊ะเอ๊ะคนนี้เคยอยู่รายการนี้นี่น่าจะใช่
ครับ อา
อะไรอย่างเงี้ยคือสับสนไงแต่พอเอาไปใช้อ้าวมันไม่ใช่นะเนี่ยแล้วพอมารู้ตัวอีกทีคือเอ๊ะผลที่ได้รับ
ครับ อา
มันก็ไม่ได้เห็นผลเหมือนเพื่อนเลยเพราะว่าเพื่อนใช้บาโคนี่เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแต่สรุปสุดท้ายมันก็ไม่ใช่บาโคนี่
อา บา นั่นน่ะสิครับ
เราก็ไม่อยากจะให้ไปเรียกว่านะคะหลอกหลอกลวงผู้บริโภคนะคะเอาเป็นว่าถ้าทุกคนนะคะทุกท่านเนี่ยมั่นใจกับแบรนด์ของตัวเองอะ
ครับ ครับ